ตอนแรกอะตอนนี้เรียบร้อย ตอนนี้100 100กว่า พลิกล็อกข้าง อะไรครับ
3-0
3-0
พูดดังมันเข้ากล้อง <laughs> 50ให้พูดเดี๋ยว 13
1-3 พงเสิร์ฟครับ ลง ไลแมนบอกลงแล้ว 4-1 เปียวเสิร์ฟ โอ้โห แก๊สได้กลับมาเสิร์ฟครับ 2-4โอ้โหสวยงามมากครับตรงนี้ครับ 5-2 แทนเสิร์ฟให้ทาม แต่แมทกระชากไปถึงหลังโบไหม โอ้ยพลิกเน็ตครับ 3-5รอบชิงนะรอบชิง ใครชนะเกตเน็ต อ๋อข้างหลังเดิน
น้องเก่งไม่ใช่
ข้างหลังเดิน เฮ้ยออก เอาแล้ว ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นกับพี่หนุ่มพาเนี่ยแหละ
นี่แหละ 6-3
ฝึกไว้ฝึกไว้นะ
เอาออกหมดแล้ว
เผื่อได้ลงคอร์ด
4-6ครับแก๊สเติมครับ โอ้ยลงไปอย่างสวยงาม 5-6 ตามมาแล้ว ออก 6 เท่ากัน เอา เหมือนเกรงเลยนะต่างคนต่างเก่งนะ 7-6 ครับ 8-6 แล้ว นำอยู่2 แต้มตอนนี้ครับ
ผู้ชิงเล่นกี่เซตครับ
2 ใน 3 9-6 หัวเริ่มไหลครับ โอ้โห กล้ามเนื้อหลังดีมากครับ โอ้นำห่างไปเรื่อยแล้ว10-6 แต้ม แทนทามกับเปียวนำอยู่นะ โอ้โหลูกนี้2 แต้มได้ไหมเนี่ย11-6ไม่ต้องเบรกครับไปเลยครับ7-11เฮ้ย12-7นำอยู่5 แต้ม ไม่ข้ามครับเลยครับ13-7โอ้ลงนะลงนะ8-13ครับถังแก๊สตามมายังห่างอยู่เหมือนเดิม โอ้โหเปียว เปียว ไม่เอ้ย9-13ครับเริ่ม ช่องว่างแล้ว4 แต้มแล้ว เอาแล้ว error เองครับลูกนี้ครับ14-9ไม่จบไม่จบ
ผู้ชิงสปอนเซอร์ ผู้ชิง
โอ้โห เจอปืนใหญ่เข้าไป15-9ครับ ห่างไปเรื่อยๆ16-9ที่หนึ่งของสายมาเจอกันนะครับวันนี้
อันนี้ไลฟ์อยู่ปะ
ไหล โอ้นี่พามาดีมากครับ โอ้
วันนี้เตรียม
17-9เปียวอยู่หน้าเก็บหมดเลย แน่นะเซตนี้ทางแก้จะปล่อยไปแล้วเราเซต2ออกอีกแล้ว18-9 แต้ม เอา19ไม่เท่า20แล้วครับ game point ลูกเดียว เรียบร้อย2-3นะ
นักกีฬาพัก2 นาที
แก้มือก่อนครับให้แก้เกมก่อน
พัก2 นาที
พัก2 นาที ลูกเกอร์บอก
กติกาสากลไงไม่ได้บอกเองพี่น้อง กติกาสากล
ต่อหนึ่งก็ไม่เบานะตอนนี้ครับ สิงห์นากับสิงห์ทิว ออกไปแล้ว ทำไมมัน แรกง่ายอ่ะ
แต่เล่นถึง3 เซตนะเดี๋ยวเด็ด รอดูอยู่
ครับนักกีฬาพร้อมครับ ถังแก้ครับเชิญลงสนามครับ
2 นาทีครบแล้ว2 นาทีครบแล้ว โอ เอฟอะไร umpire ต้องเรียกลงแล้ว
แอมพาย
umpire เรียกลงแล้วฮะ umpire บอกนักกีฬาลงสิ
ออกครับโอ้โหทิวสะบัดออกไปลูกนี้ เซตที่2ครับ รอบชิงของวันนี้ ใครจะได้รางวัลไป
ชายคู่ญี่ปุ่นกับอินโด
แก้เกมมาแล้วเมื่อกี้ครับ ลูกเข้าเอาใหม่เอาใหม่ทิวตบฟรี โอ้มาดีนะ
สงสัยมีเซต3
นำไปแล้ว2-0สงสัยจะมีเซต3หรือเปล่า 3-0นะ เสียงหนักแน่นมากนะ1-3 4-1แล้วครับตอนนี้พี่ปงเสิร์ฟ เหมือนจะออกแล้วนี้ เอาแล้วแก้เกมมาดี 5-1ไม่ข้ามครับ2-5ตามเสิร์ฟครับ โอ้โห รับเลี้ยวดีมากครับ3-5ไล่มาแล้ว4-5โอ้ ลองเจ็บหัวไหล่นะ บิดผิดท่า 6-4ครับ 6-4 7-4โอ้แกจริงจังนะดูนี่ จะลงนะครับลง 5-7เปียวตามอยู่2ลูก เข้ามือพอดี 6-7โอ้8-6ครับ ผมนำอยู่แล้วตอนนี้ โอ้ซ้ำดีมาก เอาละนำห่างเป็น3แต้ม 9-6เป็นข้อ เฮ้ยเสียเองครับเลย 7-9 9นะ เฮ้ย 0-7เอาละครับ ห่างเป็น3แต้มเหมือนเดิม โอ้โหไม่รอดเลย8-10เอ้า ไปพวกนี้ แกตบครับทีนี้ตบครับ เดี๋ยวบีบหนักแล้ว จริงโอ้ยโอ้ย ต้องยอม
ไม่พุ่งอ่ะแก๊สมันพุ่งแล้ว ทามจะหลังหักแล้ว
ให้สองแก๊สก็ไม่ทันนะลูกนี้
ทามจะหลังหักแล้ว
ไอ้ทางโอเว่นกล้ามเนื้อหลังดีมากเอี้ยวตีสบายเลย
เยี่ยวตี อะไรนะเยี่ยวตี
เอี้ยว90ป่ะ91เหลือ2แต้มครับ เฮ้ย โอ้ยโดนแค่ไม่ไหว ไม่ได้หมดแรงนะครับแกล้งบอกหลอกคู่ต่อสู้เฉยๆแกล้งหมด 10-11 โอ้ย ล้างรถไฟ ของแท้เลย11เท่ากัน โอ้ ฝังแล้ว นำเหมือนเดิมครับ12-11แก๊สนำอยู่ตอนนี้ เฮ้ย เสียหลักรองเท้าไปนิดนึงนะ
เขาใหม่ยังไม่เข้าที่
เท้าใหม่อยู่นะ13-11โอ้ไม่เหลือแล้วนี้12-13แล้วถามกลับมา14-12นะ แก๊สยังนำอยู่2แต้ม อ๋อเข้ามือพอดี15-12โอ้ถามโอ้ยโอ้ย เลี้ยวด้วยพุ่งด้วย เรียกว่าพุ่งเลี้ยวนะ
ลูก
35 ไม้เปียวนี่มันดังดีนะ กว้างปุ้งปัง ยี่ห้ออะไรไม้
เดียวมันไม่ใหญ่
ตียังไงก็ดัง รอดไหมไม่รอด อะไรวะ16อะไรพง 16-14ยังนำอยู่2แต้ม ผมจะลงเลย 17-14 ครับ เอาแล้ว 18-14
ต้องนำหรอ
แกนำอยู่ครับเซต2ถามเริ่มอ่อนแรงให้เห็นแล้ว มันจะออกอีกแล้ว
ต้องมีเซต3
19-14 ครับ ดูใครจะขึ้นแท่นก่อน ออกครับตรงนี้คืบหนึ่งอ่ะ 20-14 เกมพอยครับ เฮ้ย โดนอะไรเมื่อกี้ 15-20 5 แมตช์พอยต์ โอ้ยใครชี้จะบอกว่าออกแล้ว ออกจริง ลูกเปียวตีก็ออกเมื่อกี้ เซต3ใช่ไหมเนี่ย ฮะ พักแป๊บนึงเซต3นะครับ ให้รู้ดำรู้แดงเลย
พี่แก๊สกับพี่แก๊สกับ
ที่หนึ่งร่วมกัน
ที่หนึ่งร่วม วันนี้เขาก็ไม่ตกด้วย ไม่ออกง่าย คือมันก็ตกไม่ขึ้น
นึกว่าจะตีเกม
ไหม
เหนื่อยอยู่เนี่ยมือนี่ ไม่ใช่เรื่อง
ปกติเขา เสร็จสารเอาลงเลย ตัดสินตัดสิน ตัดสินตัดสิน2 ใน 3นะตอนนี้เสมอกันอยู่ ถามลง ฮึดหน่อย ตะคิวไม่กินหรอก กินเปล่า คิวกินเปล่า เพิ่งไปแข่งมาด้วยร่างกายเลยช้า เสร็จสามพี่แก๊สลงเลยพี่แก๊ส ปิดอย่างสวยงาม
รับได้หมด